ซึ่งตอนนี้จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยโอ้โหกำลังมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยนั่นก็คือในช่วงของฤดูหนาวเนี่ยจะมี Amazing อยู่อย่างหนึ่งก็คือทุ่งบัวแดงนั่นเองและตอนนี้เนี่ยผมอยู่เรียกว่าบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็ความสดชื่นของบึงบอระเพ็ดนะครับที่ทุ่งบัวแดงบ้านรางบัวนะครับแล้วก็ผู้ที่นั่งอยู่ข้างๆผมนั่นก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสายลุงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือบ้าน
รางบัวค่ะ
รางบัวอยู่ตำบลอะไรฮะ
วังมหากรค่ะ
อยู่อำเภอ
ท่าตะโกค่ะ
ครับแต่ว่ามาจากอำเภอเมืองนี่ไม่ไกล
ไม่ไกลค่ะ
สักประมาณกี่กิโลเอ่ย
37 กิโลค่ะ
37 กิโลนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่เราสามารถไปชมทุ่งบัวแดง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้แบบขับรถมาลงเรือแป๊บเดียวถึงเลย
ถึงเลยค่ะ 3 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมาทำความเข้าใจกันนิดนึง ผู้ใหญ่ผู้ช่วยเนี่ยอยู่ที่เกิดที่นี่เลยหรือเปล่า
เกิดที่นี่ค่ะ
นะฮะก็เพราะฉะนั้นจะเห็นทุ่งบัวแดงเนี่ยทุกปีไหม
ทุกปีค่ะ
ทุกปีเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่มีน้ำล่ะ
ค่ะ
มันมีไหมแบบแห้งแล้งแห้งแล้งเลยอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะ จะมีน้ำตลอดค่ะน้ำจะพอดีตลอดค่ะ
อ๋อ นะครับแต่ว่าทุ่งบัวแดงก็จะขึ้นอยู่แค่โซนนี้
โซนนี้ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ที่เราเห็นทางด้านหลังเนี่ยนะครับก็คือทุ่งบัวแดงเนาะ
ใช่ค่ะ ทุ่งบัวแดง
แล้วมันก็เป็นที่นาด้วย
เป็นที่นาด้วยค่ะ
อ้าวแล้วยังไงอะนากับทุ่งบัวกับบัวแดงมันขึ้นยังไงกัน
ก็บัวแดงจะขึ้นก่อนข้าวค่ะ พอน้ำลดก็จะทำนาต่ออะค่ะ
<laughs> อ๋อนะครับก็คือ บัวเนี่ยจะอยู่ในช่วงของฤดูน้ำหลาก
ฤดูน้ำหลากค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเนี่ยเริ่มเข้าหนาวอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เริ่มเข้าหนาวอากาศกำลังพอดีอะค่ะ
นะครับพอหมดน้ำปุ๊บบัวก็น้ำบัวหาย ก็จะเป็นปลูกข้าวแทน
ข้าว ปลูกข้าวแทนค่ะ
ก็ถือว่าเป็นระบบนิเวศวิทยาเป็นปุ๋ยไปในตัวเลยว่าไปงั้น
ใช่ค่ะ เป็นปุ๋ยไปในตัวเลยค่ะ โดยธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นมาเที่ยวที่นี่นี่ต้องบอกเลยนะครับว่าธรรมชาติจริงๆ
ธรรมชาติจริง ๆค่ะ
นะครับแล้วก็ปีนี้นะครับซึ่งช่วงนี้นี่ถือว่าเป็นช่วงที่ไฮซีซั่นเลยนะครับนั่น
ใช่ค่ะ
ก็คือจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมา
ค่ะ จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวกันเรื่อย
เราเปิดบริการรับนักท่องเที่ยวอย่างนี้นี่มากี่ปีละ
ๆ 4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีแล้ว
เข้าปีที่ 4 แล้วค่ะเนี่ย
บัวเนี่ยพอวันนี้เนี่ยเริ่มบานนะครับนั่นก็คือช่วงของต้นเดือนปลายเดือนพฤศจิกามันจะไปโรยอีกทีนึงเนี่ยจะไปโรยหมดฤดูของเขาเนี่ยประมาณเดือนไหน
ใช่ค่ะ ตรุษจีนเลยค่ะ
ตรุษจีน
เดือนกุมภาค่ะ
ก็ประมาณเดือนกุมภาเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อากาศกำลังสบายๆไม่ถึงกับว่าจะหนาวอะไรแต่ว่าก็ไม่แน่นะเพราะว่าตอนนี้ยังเพิ่งเริ่มต้นฤดูใช่ไหม
สบายค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เริ่มต้นฤดู
ถ้าเกิดอยากจะดูบัวเนี่ยก็คือควรที่จะมีช่วงเวลาไหนที่เหมาะสม
ก็ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 11 โมงเช้าอะค่ะ ไม่เกิน 11 โมงค่ะ
นะครับก็คือมาดูพระอาทิตย์ขึ้นเลย
ค่ะ
นะครับพอเลย 11 โมงไปแล้วนี่มันทำไมฮะ
6 โมงก็ดูพระอาทิตย์ขึ้น ก็บัวจะหุบแล้วอะค่ะ
บัวหุบนะครับ
จะไม่สวยค่ะ
แล้วเราก็จะร้อนด้วย
ค่ะ แล้วจะร้อนด้วยอะค่ะ
<laughs> คือต้องบอกว่ามาชมบัวที่นี่เนี่ยตอนเช้าเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นเราก็จะได้ ภาพพระอาทิตย์กำลังขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จปุ๊บแสงมันก็จะส่องไปที่บัวโอ้โหมันจะสวยมากเลย
ใช่ค่ะ สวยมากตอนนี้สวยมากเลยค่ะเนี่ยตอนนี้อากาศกำลังดีเลยค่ะ
นะครับในขณะที่เราบันทึกรายการอยู่เนี่ยเป็นวันธรรมดานะแต่ว่า
ค่ะ วันธรรมดาค่ะ
ด้านหลังเนี่ย เสียงเรือวิ่งกันตลอดเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าพานักท่องเที่ยวไปชมบัวค่ะ
นะครับเสาร์อาทิตย์นี่คนเป็นไงบ้างฮะ
ก็ เยอะเหมือนกันนะคะ
อย่างนี้นี่วันธรรมดานี่ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างวันเสาร์และวันอาทิตย์อย่างนี้เนี่ยโอ้โหคนคงจะเยอะแน่เลย
เยอะค่ะ
เรามีการจัดบริการอะไรยังไงดูแลนักท่องเที่ยวยังไงให้แบบมาแล้วสามารถที่จะรองรับให้เขาลงน้ำได้อย่างทั่วถึง
ก็ เรือเราก็จะเพิ่มเรือมาค่ะเราจะเพิ่มเรือ
เพิ่มเรือ
ให้มากขึ้นนะคะ
นะครับแต่ก็ว่าไปแล้วก็คือตรงนี้เนี่ยจะมีหลายท่า
จะมีสองท่าค่ะ
มีสองท่านะครับก็คือ
ท่าหนึ่งกับท่าสองค่ะ
นะครับก็คือ ทางด้านหน้าแล้วก็ทางด้านนี้นะครับอันนี้เราถือนี่เป็นท่าสอง
ค่ะใช่ค่ะ สามารถลงได้ทั้งสองท่าค่ะ
เป็นทั้งสองท่า
ค่ะ
นะครับลงเรือครั้งหนึ่งค่าบริการเราคิดยังไงครับผู้ใหญ่ผู้ช่วยครับ
คนละ100 บาทอะค่ะ
คนละ100 บาทนะครับ
ค่ะใช่คนละ 100 บาทค่ะ
อ๋อนะฮะโอ้ไม่แพงนะ
ไม่แพงค่ะไม่แพงเลยค่ะ
100บาทนะครับเพราะว่าปีหนึ่งนี้ได้มีโอกาสดูแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะคุ้มเลยค่ะเพราะว่าทุ่งบัวแดงนี้เป็นพันๆไร่อะค่ะ
เดินได้เลยนะครับ <laughs> นะครับตอนที่เราบันทึกอยู่ก็มีคนมา
ค่ะจะมีคนมาลงดูบัวค่ะ
ลงเรือกันอยู่ตลอดเลยนะครับนี่แบบให้เห็นแบบเป็นธรรมชาติเลยนะ
ใช่ค่ะธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ
นะครับ แล้วก็ลงไปเรือครั้งหนึ่งนี่ใช้เวลาระยะเวลาประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ก็ครึ่งชั่วโมงเศษๆประมาณ40 นาทีอะค่ะ
40 นาทีโอ้โหเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อย่างที่บอกนะครับคือช่วงเวลาที่ ดีๆเลยเนี่ยก็คือต้องมาตั้งแต่เช้ามืดละ
ใช่ค่ะจะได้ไม่ร้อนค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม นะครับก็40 นาทีนี้ก็คือไปชมแล้วก็ถ่ายภาพ
ถ่ายภาพค่ะค่ะ
แล้วยังไงฮะเราเดี๋ยวนี้นี่มัคคุเทศก์หรือไม่ก็คนที่เป็นไกด์เนี่ยเขาจะมีมุมภาพสวยหรือมีอะไรของเรามีด้วยหรือเปล่า
มีค่ะเราจัดมุมสวยๆให้เลยค่ะเราจัดมุมสวยๆให้ถ่ายรูปอะค่ะ
นะครับ ก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ยนอกจากจะนำเที่ยวแล้วเนี่ยให้ความรู้ข้อมูลแล้วเนี่ยเรื่องถ่ายภาพนี่สำคัญเลยนะ
ใช่ค่ะเรื่องถ่ายภาพนี้สำคัญมาก
ใช่ไหม เพราะว่าคนมาเนี่ยเขาก็จะถ่ายแต่ก็นั่งอยู่ตรงเรือแต่ว่าคนที่ดูแลนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะรู้มุมอะไรตรงนี้อะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะเขาจะรู้มุมอะค่ะถ่ายรูปเขาจะเอามุมสวยๆให้ประทับใจค่ะมาก็คือจะไปตรงไหนเราพาไปหมดอะค่ะ
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมากันเช้าๆอย่างนี้นะครับบางทีก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็หิวเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเรามีสินค้าอะไรต่อมีอะไรในชุมชนไหมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในชุมชนเท่าที่ผมมองดูเนี่ยมีอุปกรณ์หาปลาเนาะมีสายบัวซึ่งเป็นทรัพยากรของเราอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เป็นของค่ะค่ะค่ะใช่ค่ะ
มีอะไรมาขายอะไรยังไงมั่ง
ก็จะมีของเราก็จะมีปลาแดดเดียวค่ะแล้วก็สายบัวค่ะที่เราไปชมเนี่ยแหละค่ะ
อืม อืม
แล้วก็สายบัวขาวค่ะจะเป็นรากบัวเชื่อมของในชุมชนเราทั้งนั้นเลยค่ะ
นะครับสายบัวนี่
เราจะมาแปรรูปขายค่ะ
โอ้โหปีนี้เป็นอาหาร อาหารประจำของนครสวรรค์ด้วยนะ
นครสวรรค์เลยค่ะซึ่ง
สายบัวต้มกะทิปลาทูใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ผัดอร่อยมากมีค่ะ
มีไหมมีไหม มีนะ
ค่ะ
นะครับนี่แหละครับเมื่อคืนแล้วก็ใหม่ๆนะยิ่งไป
ค่ะสดๆใหม่ๆเลย
ทำส้มตำเนาะกรอบ
ส้มตำก็อร่อยมากเลยค่ะ
กรอบเลยนะนี่ก็คือสายบัวเหล่านี้นี่แหละที่เอาไปทำกินกัน
สายบัวนี่แหละค่ะสายบัวแดงนี่แหละค่ะที่เราไปชมนี่แหละค่ะ
นะครับแล้วก็พอขึ้นมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเติมพลังงานให้กับเราเองนะหิวก็กินกันไปเนาะ
ทานได้เลยค่ะ
นะครับมีอะไรที่มันเป็นแบบ เขาซื้อกลับไปเป็นของฝากกันเยอะๆมั้งอะ
ก็รากบัวเชื่อมแล้วก็ สายบัวแดงนี่แหละค่ะแล้วก็สายบัวขาวปลาย่าง
อืม อืม
ปลาร้าปลาเค็มอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ลักษณะเนี้ยค่ะ
นะครับนะนี่ก็เป็นของดีในท้องถิ่นเลยนะครับนอกจากจะ
ใช่ค่ะของดีในท้องถิ่นเลยค่ะ
unseen กับภาพของความงามของบัวแล้วเนี่ยก็ยังมีสินค้าชุมชน
ค่ะ ค่ะสินค้าเราค่ะสินค้าเราปลอดสารด้วยค่ะ
บริการครบเลย แหมได้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเผื่อบางทีบางท่านอยากจะมาชมทุ่งบัวแดงซึ่งปีหนึ่งครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับก็สามารถที่จะติดต่อผู้ช่วยสายลุงได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับช่องทางการติดต่อมีอะไรบ้างครับ
ก็ ในเพจแล้วก็
เพจอะไรชื่อเพจอะไร
ทุ่งบัวแดงบ้านรางบัวนครสวรรค์ค่ะ
ทุ่งบัวแดงบ้านรางบัวนครสวรรค์นะครับเข้าไป inbox มาหรือว่าในนั้นก็จะมีข้อมูลอะไรต่อมีอะไรต่างๆมีภาพตัวอย่างให้ท่านดูด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับซึ่งในขณะที่บันทึกรายการนี้รับสายไม่หยุดเลยนะเบอร์อะไรฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ 0864011433ค่ะ
นะครับแล้วก็มานครสวรรค์ครับนอกจากทุ่งบัวแดงแล้วในช่วงนี้นี่โอ้โหที่เที่ยวเยอะแยะมากเลยนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับมีทั้ง ปอเทืองทานตะวันที่ตากฟ้านะครับมีพาสารนะครับมีงานบอลลูนมีงานหุ่นโคมไฟช่วง high season อย่างนี้นะครับนครสวรรค์ไม่ใช่จะต้องเป็นเมืองแวะละต้องแวะเท่านั้นนะ
ใช่ค่ะ